สวัสดีครับ ตอนนี้ผม TKBKung ครับ นี่เกม Minecraft กับ Minecraft mod เอาชีวิตรอดกันอีกแล้ว ซึ่งในครั้งที่จะมาฟาร์ม เจ้าพวก monster ทั้งหลายจงเกิดขึ้นมาซะ เฮ้แล้วเราก็ไปจับจิงโจ้มา เพิ่มอีก เนี่ย นะฮ่าฮ่าจิงโจ้เราเพิ่มขึ้นเยอะขึ้น แล้วก็มีตัวข้างในอีก ซึ่ง ตัวนี้มันหาเรื่อง ฮ่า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 บอกแล้วว่าอย่าหาเรื่องกับข้าอาอาอาถ้ามาอาไอเราไม่ครับโลโลโลกันละเนี่ย ทำไมเราไม่ครับโลแล้วทำไมน้ำแมนถึงไม่เกิดอยากรู้จริงๆเลย เดี๋ยวมันก็ตายเองละ Enderman กลายเป็น9แล้ว Enderman เงียบ Enderman เสียงแกดังเกินไปละ เฮ้อ เออ ทำอะไร แกทำอะไร เฮ้ยตัวอะไรยิงเราอะ วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี เวลาอยากให้มาไม่มา เวลาไม่อยากให้มาเนี่ยมากันเต็มเลยนะ Enderman เนี่ย เราต้องการอีกแค่ไม่กี่อันเอง 10 20 อันไหนก็ดี 16 อันไหนก็โอ้โห เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเราโดนอะไร เมื่อกี้อยู่ดี damage พุ่งปุ้งแล้วก็ตกลงมาเลย เมื่อกี้เรากำลังเดินไปเดินมาอยู่ดีแล้วก็นั่นน่ะ โอ้สล่อซะเกือบตายเลย เมื่อกี้ตัวอะไรอะเล็งใส่เราหรือเปล่า มิวแทนสเกลตันนะแบบ ตัวอะไรยิงเราเมื่อกี้ โอ้โหเราต้องอยู่แถวนี้แหละ ก็ไม่เห็นมีเลยนี่นะ เออไปเถอะ เดี๋ยวเราจะไปทำฟาร์ม เราจะไปฟาร์มซอมบี้พิกแมนของเราต่อ ฟาร์มที่ง่ายไม่ยาก ฟาร์มง่ายไม่ยาก easy แน่นอน 100% เกิดเยอะเลยเฮ้ย เดี๋ยวละ ไอ้ตัวนั้นไปไหนอะ เออรีบๆมา เฮ้ย เอาจริงแล้วกันทองนี่หว่า สิ่งที่เราควรเอามา เราไม่ได้เอามา ไม่เพิ่มอะไร เยอะแบบมหาเยอะมากเลย เดี๋ยวตอนนี้เราขอกลับบ้านก่อน แกมีหน้าไหมข้ามีปืน headshot เลยเห็นไหมล่ะ headshot ภายในทีเดียวเลยเมื่อกี้ มีอะไรตกอ่ะอุ้ย ไปเก็บของ เราจะไปเอา สิ่งที่เรียกว่าอันที่พอเราเอาไปปุ๊บจะได้ gold nugget ไอ gold nugget มันอยู่ในแล้ว มันควรอยู่กับเรา สิ่งที่ทำให้พอเราฆ่า สิ่งมีชีวิตอะไรแล้วเราก็จะได้ gold nugget เราเก็บไว้อยู่ไหนแล้วล่ะเนี่ย ทำไมเราเก็บของไม่ดีเลยเนี่ย คิดก่อน ว่ามันอยู่ไหนกัน คิดไม่ออกเลยที่เราได้แล้วเราจะได้ gold nugget อะ ฆ่า monster แล้วได้ gold nugget อะ มันอยู่ไหน เราจะได้ gold nugget มาเอาเป็นทองเนี่ย อุตส่าห์ทำฟาร์มแล้วแท้ๆนะ แต่มันกลับไม่มีซะงั้น งั้นก็ ไม่เป็นไรก็ได้ เดี๋ยวก่อน ดาบสายฟ้า ดาบเทพ ดาบ โอ้ my god เราได้ดาบใหม่มาแล้ว ดาบโคตรเท่เลย ทีเดียวเลยรู้เรื่อง โอ้ ดาบฟ้าผ่า ดาบฟ้าผ่าระดับเทพเจ้า เราจะเปลี่ยนให้ไก่ของเรานั้นกลายเป็นไก่สุกดูไหม โอ้ my god ของหายเลย ว้าว เราค่อยหายโผล่เองก็ได้ จะขอดูซิว่าของที่เราได้มีอะไรบ้าง โอ้โห เบเบ้ได้แค่เนี้ย ไม่น่าเอาดาบนี้ไปตีมาเลยไม่เป็นไรหรอกถือว่าแค่ทดลองดาบ โอเคเดี๋ยวเราวาร์ป จะตายเพราะดาบตัวเองเนี่ย ดูนะดูนะดูนะ ชิบหายแล้ว ตกลงไปแล้วอ่ะ กลับบ้านดีกว่า เราจะวับมาที่นี่อีกครั้ง ศูนย์ศูนย์ เสียงอะไรเดี๋ยวเราขอไป จากการดูให้สิ่งมีชีวิตที่ มันเป็น สิ่งมีชีวิตที่ว่า เดี๋ยวจะโผล่มาแล้วจะโผล่มาเป็น มอนเตอร์โคกระดูก อยู่นั่นไง พญานาคโครงกระดูก เดี๋ยวเราไปหาของดีกว่า คือมี Enderman เกิดเราต้องรอให้ Enderman เกิด มันเยอะกันจังเลย ไม่อยู่ละ เราจะไปหาน้องกบดีกว่า เรายังไม่ได้เลี้ยงน้องกบเลย เรายังไม่ได้เอาของมาเลย แอป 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 นี่อันตรายมากเลยนะ มันดึงเรามาได้ แอป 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 เยี่ยม อย่าร่าสิ เอ้า ใครร่าเมื่อกี้ แอป แอป เออ ร่าตลอดเลย ไปดีกว่า เราอยากไป Nether Fortress จังเลย Nether Fortress แล้วมี Waystone แล้วเราต้องขุด Waystone นี่มาใช้ก่อนแล้วกัน โอเค Nether Fortress อยู่ไหนเนี่ย การเจอ Enderman อีก 5 6 7 ตัว เอามาอีก 8 ตัวแล้วก็ได้ หรือไม่ก็เจอ Mutant Enderman สักหนึ่งตัว โอ้ แย่แล้วไง เจอยง Crimson Mosquito มาเร็วๆ Crimson Mosquito หนึ่งไงมันมาแล้ว ให้มันดูดเลือดเราก่อน นี่ไงเราจะได้สิ่งนี้มา ซึ่งสิ่งนี้สามารถเอาไปคราฟเป็นของต่างๆได้ เราต้องเอาหนอนผสมกับอะไรนะมาใส่ให้กบกิน พอกบมันกินแล้วมันก็จะกลายเป็นสัตว์เลี้ยงเรา เฮ้ย Enderman ว่ะ มานี่ Yes 10 อันละ อีก 4 อันก็จะพอดี จริงๆเราต้องการเกินหน่อยแล้วซ้ำแล้วเนี่ย เฮ้ย Enderman อีกตัวอยู่นั่นหรือเปล่า เดินไปกันเถอะ มีบอสอยู่แถวนี้ด้วยอะ ผมว่าจะไม่ใช่บอสโหดๆนะ หวังว่านะ เฮ้ย เฮ้ย เราเจอที่น่าสำรวจเข้าแล้วอะ ออกไป Enderman มานี่ มานี่ อ้าว ยังไม่ drop ไม่ drop ปะเนี่ย เคลียร์ที่เลยดี เฮ้ย บอสอะไรอะ เฮ้ย บอสซอมบี้ pigman โอ้ย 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 ทำให้ข้าโกรธเลย แกทำให้ข้าโกรธ แล้วเราก็ต้องเอาของจากกระเป๋าให้เยอะที่สุดที่เราทำได้ ออกจากตัวไปซะ อ้าว ใครเราออกจากตัวทำไมอ่ะ ใช่แล้วเราก็ต้องเดินเข้าไปในนั้นก่อน เฮ้ย นี่ทวาร พออีกแล้วเหรอ แถวนี้บอสเกิดเยอะจังเลย เฮ้ย กล่อง อุ้ย ทอง ธนู เอาอะไรออกดิ อ้อ นี่ไง จุดแซนโตนเราหาตอนไหนก็ได้ ส่วนของบางอย่าง เกือบแล้ว เกือบแล้ว สิ่งที่เราต้องมาตามหาที่นี่ก็คือบล็อกทอง ซึ่งบล็อกทองเนี่ยดีที่สุดเลย สามารถเอาไปแลกกับพวกพิกลินได้อะ อ้าว หินดำนี่นะ ตอนถ้าเราจะสำรวจเราต้องสำรวจให้หมด ฉะนั้นเราต้องเดินขึ้นไปเรื่อยๆ อาจจะมีกล่องฟรีให้เรา อาจจะมีกล่องฟรี นี่แหละ กล่องฟรีที่เราหมายถึง ซึ่ง อุ้ย เหล็ก เหล็ก my god เหล็กเยอะมาก ธนูก็เยอะเหมือนกัน เนื้อ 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 นี่แหละ อาหาร อาหารชั้นยอด เริ่มหลงแล้ว บล็อกเอาไว้แล้วกัน ถ้าเราเดินไปเดินมาเราก็จะหลงทาง ไม่หลงทางก็ตกลาวาตาย มีสิทธิ์นะที่เราจะตกลาวาตายสูง ว่าแถวนี้มันมีลาวาเยอะมากเลยในนรกเนี่ย สำรวจยาก เอ้ย ยังมีตรงนี้อีกเหรอ เฮ้ย my god ขึ้นไปถึงสูงเลย ชั้นสูงสุด เออนี่ทอง เกือบนึกว่าแต่ลาวา ต้องหาทองเพิ่ม ต้องหาทองเพิ่มอีก ต้องหาสัญลักษณ์รูปจมูกหมู มันดูลายตามากเลยนะเนี่ย พื้นที่แบบนี้เนี่ย โอ้นี่ไง รูปจมูกหมู มันต้องมีแหละ หาดูแล้วกัน นี่ไม่มีแฮะ อันนี้อ่ะ โอ้นี่เจอแล้ว 2 3 4 5 บอกละ โอ้โห ดีจังเลย เราจะออกยังไงเนี่ย ก็ยังเจออีกเนี่ย ลงบีก ลงบีก ฮีบอีก ไม่ได้ นี่ที่เดิม เค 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 ไปอีก ไปอีก อีกทอง ทอง ทอง เดินอ้อมไปเอาทอง เราลงมาทำไมลึกจังเลยเนี่ย นี่ก็ทางเดินไม่ใช่เหรอ นี่ไง 11 อันแล้วนะเนี่ยทอง เอาไปแลกกับพวกนั้นได้ดีเลยแหละ อ้าว เสียง Enderman อะไรอะ Enderman ไหนอีกเนี่ย มี10อันแล้วนะ ต้องการอีก ใหญ่มากเลยได้มันดูสิ แค่11อันก็ได้ละ เจ็บมาก เดินข้ามไปอีกฝั่งรูกันแล้วกัน ตามหา Nether Fortress ให้ได้ ว่ามันมีหรือเปล่า ถ้ามีก็ดี ถ้าไม่มีก็แย่มากๆ เพราะ Nether Fortress เป็นอีกหนึ่ง ปัจจัยที่ทำให้เราได้ฆ่า Ender Dragon แล้วถ้าเราไม่มีเราจะทำยังไงอ่ะ เดินทางในนี่มันอันตรายจริง มีแต่ชื่อบอสเขียวคือเดี๋ยวมันอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ เดินกลับมาเถอะ แย่แล้วไง จนภัยนี่มันนานซะจริงๆ โดยเฉพาะการผจญภัยในนรกเนี่ย ในสุดแล้วก็มาถึงป่าว่าอีกสักที นะ และมันอยู่ข้างบนด้วย สงสัยเราคงลงมาลึกเกินไปสินะ คารีบ นี่ก็รูเหมือนกันนี่นะ ต้องเราคนมาตรงนี้ แล้วเราเดินไปทำไมเนี่ย แค่ ถือว่าสามารถกลับบ้านได้กันแล้วกัน โอเคนะทุกคน งั้นเราขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าใครบ่อยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยกันนะครับ บาย